แต่ทั้งนี้มันขึ้นอยู่ฟ้าลิขิต
โมโตโมโต้ เป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ผมจำเป็นต้องเอามาโชว์เล็กน้อย เพราะว่านักการเมืองต้องพูดคำว่าซื่อสัตย์ติดกันไม่ใช่ซื่อสัตย์ ผมเป็นฝ่ายค้านแน่นอน
ท่านนายก สายยศคะตอนนี้ท่านนายกอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
การจับเบอร์ก็แล้วแต่นะครับว่าจับได้เบอร์ไหนไม่ได้มีปัญหาอะไรผมคิดว่าวันนี้เป็นสิ่งที่ผมต้องการจะเห็นคือบรรยากาศที่ดีที่เริ่มต้นกระบวนการของการรับสมัครเลือกตั้งนะ
ที่มานี่ถึงแม้จะอยู่คนละพรรค แต่ก็เป็นเพียงแค่คู่แข่งกันเราไม่ใช่ศัตรูกันนะครับ
มีประเพณีโบราณสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่วันลอยกระทงของไทยในคืนเพ็ญเดือนสิบสองวัฒนธรรมยืนยาวผู้คนรักไทยปองดองเอาไทยทั้ง
อ๋ออย่าเบียดค่ะเดี๋ยว
พี่น้อง
กองเชียร์ออกขวาเลยค่ะออกขวาเลยค่ะโทษนะคะโทษนะคะโอ้ยโอ้ยขอเว้นทางหน่อยพี่คุณสายยศคะตอนนี้คุณยิ่งลักษณ์อยู่ที่นี่แล้วค่ะการสมัครสสวันวันแรกครั้งนี้ตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ถือว่าวันนี้เป็นวันดีค่ะเลิกดีค่ะ ก็ขอให้โอกาสพรรคเพื่อไทยและตัวดิฉันด้วยค่ะ
สามัคคีสามัคคีประเทศไทย สามัคคีสามัคคีประเทศไทย มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆ
ท่านทั้งหลายก่อนนะครับ ท่านหัวหน้าพรรคการเมืองท่านผู้สมัครรับเลือกตั้ง ท่านสมาชิกพรรคการเมือง ท่านกรรมการการเลือกตั้ง ท่านปลัดกรุงเทพมหานครท่านผู้มีเกียรติและท่านสื่อมวลชนทุกท่าน ในนามของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเลือกตั้งทั่วไปพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ด้วยความยินดียิ่งบรรยากาศในวันนี้คึกคักมากนะครับโดยเฉพาะในช่วงนาทีสุดท้ายก่อนที่จะขอให้งดการส่งเสียงเชียร์ ผมขอขอบคุณท่านหัวหน้าพรรคการเมืองทุกพรรคที่เห็นความสำคัญของการเลือกตั้ง อันเป็นกลไกสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลือกตั้งครั้งนี้ ที่หลายฝ่ายตั้งความหวังกันไว้ว่าจะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะช่วยนำพาประเทศไทยของเราให้พ้นจากวิกฤตทางการเมืองการปกครองที่เผชิญอยู่ การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในวันที่ที่สามกรกฎาคมปีนี้ อาจเรียกได้ว่าเป็นการเลือกอนาคตของประเทศ และไม่ได้เป็นเรื่องของประเทศไทยและคนไทยเท่านั้นแต่เป็นสถานการณ์ที่ ทุกประเทศ หลายประเทศนะฮะทั่วโลกนี่ก็ได้ให้ความสนใจ ติดตามความเคลื่อนไหวดูเราอยู่ตลอดเวลา จากคำกล่าวรายงานของท่านเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ปรากฏว่ามีพรรคการเมือง มายื่นบัญชีรายชื่อเพื่อส่ง สมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที รวม ยี่สิบแปด พรรคซึ่งตามมาตรา สี่สิบหก แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาแก้ไขเพิ่มเติมเป็นฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้ถือว่าพรรคการเมืองที่มาลงทะเบียนก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทุกพรรคมาถึงพร้อมกันผมจึงขอประชุมท่านหัวหน้าพรรคและท่านกรรมการบริหารพรรคที่ได้รับมอบหมายมาวันนี้ว่าจะสามารถตกลงกันเกี่ยวกับลำดับการยื่นบัญชีรายชื่อได้หรือไม่ ขออนุญาตใช้เวลาช่วงนี้ก่อนนะครับ
ครับเราจะลงไปเพื่อ เชิญพรรคแรกครับ ท่านตัวแทนพรรคพลังมวลชนครับ ครับขึ้นเวทีทางด้านซ้ายมือนะครับครับ แล้วท่านก็ขอเรียนเชิญครับ ก็จับสลากนะครับด้วยตนเองด้วยตัวท่านเองครับครับด้านนู้นครับลูกสีส้มนะครับให้เจ้าหน้าที่ทำการคนนะครับเพื่อคละไม่ให้รู้ว่าเบอร์ไหนอยู่ตรงไหนนะครับหรือท่านจะคนเองก็ได้นะครับก็ความโปร่งใสเลยท่านคนเองเลยนะครับ ท่านจับเองนะครับให้เจ้าหน้าที่เปิดให้ก็ได้ครับครับ หมายเลขที่ได้ครับ หมายเลขเก้าครับ เป็นมงคลอย่างยิ่งเลยครับจับพรรคแรกนะครับได้หมายเลขมงคลนะครับ ครับขอเรียนเชิญพรรคที่สองครับพรรคการเมืองใหม่ครับ ครับหมายเลขที่ได้รับนะครับหมายเลขยี่สิบครับ ต้องขอกรุณาด้วยนะครับท่านที่จับสลากแล้วนะครับเรามีบันทึกนะครับให้ลงนามในวันนี้ด้วยนะครับที่สามครับ ขอเรียนเชิญ พรรคประชาธิปัตย์ครับ ครับท่านคนแล้วจับด้วยตัวเองนะครับ ท่านหมุนเองเลยครับ ครับได้หมายเลขสิบครับ ครับท่านต้องลงนาม บันทึกข้อตกลงการจับสลากด้วยนะครับครับพรรค ต่อไปครับพรรคที่สี่ครับพรรคเพื่อไทยครับ ครับท่านจับด้วยตนเองเลยนะครับ ได้หมายเลขหนึ่งครับ ครับนี้ด้วยความโปร่งใสนะครับจากภาชนะ โปร่งใสให้ท่านเห็นชัดเจนเลยนะครับ ครับท่านลงนามด้วยนะครับ ครับพรรคการเมืองต่อไปนะครับ พรรคที่ห้าครับพรรคแทนคุณแผ่นดินครับ ผมว่าที่ผ่านมาก็มีเลขหนึ่งทั้งสองหมายเลขนะครับ ครับได้หมายเลขสิบเจ็ดครับ ครับพรรคต่อไปครับขอเรียนเชิญพรรคกิจสังคมครับ ครับได้หมายเลขสิบสี่ครับ ครับพรรคลำดับ ในการจับสลากครั้งที่เจ็ดในรอบสองนะครับขอเรียนเชิญท่านพรรคดำรงไทยครับ ครับขอเรียนเชิญด้านบนเลยนะครับ